ทุกคนคะเมื่อวานนี้มีเด็กอายุ 15 ปีต้องจบชีวิตลงค่ะ หลังจากที่ได้ไปสมัครงานดู YouTube จากเสียเงินหลักร้อยกลายเป็นสูญเงินหลักหมื่นได้อย่างไร วันละเรื่องวันนี้ปาล์มจะเล่าให้ฟังค่ะ หลายคนน่าจะเคยเห็นนะคะ โฆษณาประกาศรับสมัครงานหาคนมาดู YouTube ซึ่งดูจะเป็นงานง่ายๆ แต่ว่ารายได้เนี่ยสูงเลยทีเดียว เด็กชายคนนี้ก็หลงเป็นเหยื่อค่ะ เพราะว่าเห็นประกาศรับสมัครงานเนี่ยใน IG เขาก็ทักถามสมัครงานค่ะ โดยมีแอดมินเนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็มีการส่งรีวิวมาด้วยว่าเคยมีคนที่ทำงานแบบนี้แล้วได้รายได้จริงๆนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อโน้มน้าวใจค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการหลอกลวง สูตรสำเร็จของงานนี้ง่ายๆเลยนะคะปามจะเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะเอางานที่มีค่าตอบแทนสูงๆมาล่อ อย่างงานดู YouTube อะงานง่ายๆ แค่ไปดูคลิป แต่ว่างานประเภทนี้คือต้องวางมัดจำก่อนค่ะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันก่อนที่จะเริ่มงานค่ะ จากนั้นค่ะแอดมินเขาก็จะบอกว่างานดู YouTube เนี่ยเต็มนะคะ แต่ว่ามีงานอื่นที่กำไรดีกว่านี้สนใจไหม และโดยส่วนใหญ่ก็จะหลวมตัวไปจังหวะนี้แหละค่ะ เพราะว่าทำยังไงได้อะเขาเอาตังเราไปแล้วลองหน่อยก็ได้ ซึ่งในตอนแรกมันก็จะเหมือนการทดลองทำอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีการให้เงินจริงๆนะคะ แต่ว่าให้จำนวนที่น้อยมาก เพื่อที่จะให้เหยื่อตายใจค่ะ แล้วก็จะถามต่ออีกว่าสนใจทำต่อไหม จากนั้นก็จะมีการเสนอแผนลงทุนมาให้ค่ะ เป็น step 1 2 3 4 และงานนี้ก็เป็นงานง่ายๆเหมือนกันค่ะ เป็นงานกดรับออเดอร์ หน้าที่ของเราก็คือไปเพิ่มยอดคำสั่งซื้อให้กับร้านค้าต่างๆค่ะ หน้าตาของระบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเห็นเลยว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ แล้วก็มีสินค้าอะไรที่เราจะต้องกดบ้าง และต้องกดให้ครบ 10 ออเดอร์นะคะ ถึงจะถอนออกมาได้ และหายนะของจริงก็เริ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าสินค้าที่ให้กดมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอเหยื่อเงินไม่พอที่จะกดก็จะให้สำรองเงินเข้าไปก่อนค่ะ ก็คือให้โอนเงินส่วนต่างจากมูลค่าของนั้นนะคะ เข้ามาอีกจนสินค้ามันก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ โอนเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่จบไม่สิ้น จากหลักพันกลายเป็น 2,000 3,000 จนเป็นหลักหมื่นค่ะ ซึ่งเด็กชายคนนี้เขาแอบโอนเงินมาจากโทรศัพท์ของแม่เขานะคะ เสร็จแล้วก็โอนเข้ามาในบัญชีของเขาก่อนที่จะโอนเงินไปให้กับมิจฉาชีพ จนกระทั่งสินค้าตัวสุดท้ายค่ะ ราคา 79,000 เกือบ 80,000 ซึ่งเด็กชายคนนี้จะต้องโอนเงินมาเพิ่มอีก 60,000 กว่าบาท สุดท้ายสู้ไม่ไหวไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนแล้ว ขอตังคืนก็ไม่ได้และก็รู้ว่าโดนหลอกแน่ๆ สรุปใน1วันเด็กชายคนนี้สูญเงินไปแล้วประมาณ 14,000 บาทค่ะ และอาจจะด้วยเพราะว่ากลัวครอบครัวจะต่อว่าค่ะ ก็เลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง และข้อความสุดท้ายที่น้องเขาทิ้งไว้ให้กับครอบครัวก็คือ บอกว่าช่วยดันให้เรื่องนี้เป็นข่าวให้ถึงที่สุด เพราะว่าคนที่ทำแบบนี้มีเยอะเกินไป ขอให้เคสของตนเป็นเคสอุทาหรณ์ และถ้าได้เงินจากพวกมันมาแล้วก็ขอให้เรียกเก็บเยอะๆ แล้วเอาไปซื้อบ้านใหม่และถ้าหากเอาชื่อบัญชีโอภาสพลาพรมไป search ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีหลอกลวงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วงานไหนที่ดูจะได้ตังค์เยอะๆ แต่ว่าต้องจ่ายมัดจำก่อนเนี่ย ให้สันนิษฐานไว้เลยนะคะ ว่าเป็นมิจฉาชีพ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อนของเราจะได้รู้ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ